ทำไมต้องปลูกหอมบั่วเลย พี่น้อง เป็นหยังค่อยปลูกหอมบั่วเลย เพราะว่าหอมบั่วเลยนี่เป็นหอมที่ปลูกง่าย ใหญ่ไว โตไว แข็งแรง โรคภัยบ่เบียดเบียนพี่น้อง แล้วก็เป็นหยังค่อยปลูกในตะกร้า เพราะว่าเขาดูแลง่ายเนาะ เอาหุ่นก็ง่าย ใส่ปุ๋ยก็ง่าย แล้วก็โตไว เนี่ยพี่น้อง แล้วก็หอมใบนี่เขามักปุ๋ยคอกพี่น้อง ขี้หมูกินหัว ขี้วัวกินใบ ขี้ไก่กินผลพี่น้อง ส่วนมากเขาก็สิเอาขี้หมูไปใส่ไฮ่มันเนาะ ขี้หมูกินหัว ขี้วัวกินใบ พืชผักที่เป็นใบทุกชนิดน่ะ ก็ใส่ปุ๋ยคอกขี้งัวจ้ะพี่น้อง ขี้ไก่กินผล ส่วนมากพวกขี้ไก่เขาก็สิเอาไปใส่ในพวกบักนาวพี่น้อง แล้วก็พวกอื่นๆ ที่เขาให้ผลเนาะ เนี่ย ว่าหอมบั่วเลยเป็นหอมโบราณพี่น้อง แล้วก็เขาทนทุกฤดูกาลพี่น้อง เนี่ย ยุคข้าวยากหมากแพง ปลูกไว้เลย เฮาปลูกไว้ปุ๊บ ภายใน 2 เดือนเขาแตกกอใหญ่แฮงพี่น้อง แล้วก็ต้นเขาถ้าแม่นผู้ใดใส่ปุ๋ย แล้วก็ดูแลดี เขาก็สิสูงใหญ่เป็นครึ่งเมตรเลยเด้จ้ะพี่น้อง เพราะว่ายายมองเห็นเขาปลูกมาแล้วเนาะ สูงใหญ่กว่ายายมองปลูกอีก ต้นเขาก็สิตรงเด้พี่น้อง เนี่ย การปลูกใส่ตะกร้า ได้เบิดทั้งตะกร้าน้อยตะกร้าใหญ่พี่น้อง แต่ว่ายายมองตะกร้าบ่พอ ยายมองกะเอาใส่ในกระถางแบบนี้พี่น้อง เนี่ย ปลูกในท่อก็งามพี่น้อง หว่างหั้นน่ะ สภาพอากาศร้อนแฮง 40 กว่าองศา เขาก็สิทนได้เลยพี่น้อง แถมยังบ่มีน้ำหดอีกเนาะ ยายมองแอบใส่น้ำประปานิดนึงจ้ะพี่น้อง เพราะว่าพืชผักทุกชนิดเขาบ่มักน้ำประปาเนาะ แต่ว่าในเมื่อเฮาบ่มีน้ำใต้ดิน น้ำใต้ดินมันบ่ออก มันแล้งหลาย เฮาก็เอาน้ำประปามาพักใส่ถังไว้ เฮาก็รดเขาพี่น้อง นอกจากปุ๋ยคอกแล้ว ยายมองยังใส่ปุ๋ยเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพี่น้อง นี่พี่น้อง เฮาเฮ็ดจากไข่ จากไข่เฮามีขวดเปล่า เฮาก็เฮ็ดถิ่มๆ ไว้พี่น้อง เฮาก็ผสมน้ำ 3 ช้อนโต๊ะต่อหนึ่งบัวเนาะ แล้วก็รดเขาอาทิตย์ละสองสามเทื่อ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาสิเฮ็ดให้รากแข็งแรง ต้นแข็งแรง ใบใหญ่ ใบงามพี่น้อง แล้วก็หน้าฝนนี่ ที่เฮาปลูกในตะกร้า คือเวลาฝนตกชุกแฮง เฮาบ่ต้องยกเขาเข้าไปในบ้าน เฮาก็ตั้งไว้เลย เพราะว่าในตะกร้าเขาสิมีรูเนาะ เนี่ย รูเฮ็ดให้น้ำไหลออกทุกทิศทางจ้ะพี่น้อง พอน้ำเขาไหลทุกทิศทาง น้ำเขาก็จะไม่ขัง เขาก็จะทำให้หอมบั่วเลยนี่มีต้นที่แข็งแรง โตวันโตคืนพี่น้อง หลายคนก็ถามมาเรื่อยๆว่าผสมดินจั่งใดพี่น้อง ดินนี่เฮาเอาหน้าดินธรรมดาที่เฮามีนี่ล่ะ เฮาก็ผสมปุ๋ยคอกเนาะ อันข้างใต้ตะกร้านี่เฮาก็รองด้วยเศษฟางหรือเศษหญ้าที่เฮาตัดออก เสร็จแล้วเฮาก็เอาฟางมาคลุม แล้วก็หอมบั่วเลยนี่เฮาก็ปลูกจากต้นเด้อพี่น้อง เฮาก็ตัดใบ ตัดรากเขา แล้วเฮาก็ปลูกหลุมละต้นพี่น้อง บ่ต้องหลุมละสองต้นเด้อ เฮาปลูกหลุมละต้นน่ะ เดี๋ยวเขาก็สิแตกกอหลาย แตกกอใหญ่แฮงพี่น้อง เบิ่งหนึ่งกอนี่ยายมองเคยนับได้หลายกว่า 15 ต้น มันแล้วแต่ความอุดมสมบูรณ์เนาะ